ไปทุกท่าน ยามกับดัก ปลาแล้วก็ดักกุ้ง นะ อันนี้ก็มาตรงที่เขาสูบน้ำนะทุกท่าน คนที่ไม่มีโซลาร์เซลล์เขาก็จะใช้รถไถ นะสูบน้ำแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโซลาร์เซลล์ก็ดี อันนี้เพิ่นไม่มีเพิ่นก็อาศัยรถไถเอา สูบน้ำนะ ก็สูบทั้งวันทั้งคืนแหละ สูบน้ำจากคลอง สูบจากลำห้วยเอาไปรดสวนแตงนะพี่น้องสวนแตงสวนผัก สวนแล้วก็ ไอ้นาปรัง มาลุ้นกันนะฮะ ผมยังไม่เคยใส่มองตรงนี้เลยนะท่านว่าจะได้หรือเปล่าเมื่อกี้ มองอันแรกนะได้ปลา3ตัว นะ อันนี้อันที่2จะได้กี่ตัว นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครลงน้ำลงไปหาปลานะท่าน เนื่องจากมันมีเสียงลำลือว่ามีไอเคเนาะ เพราะนั้นผมก็จะเป็นเจ้าแรกนะ ที่ลงน้ำ แล้วก็ลงไป ใส่ดักปลา มา คือหรือเปล่า เดี๋ยวท่านดูจากมองแล้วไม่ขยับเลย ไม่มีตึกตึกตักตักเลย ลงน้ำพี่น้องเอ้ย เช้าเช้า อากาศหนาวหนาว มัดกางเกงดีๆก่อน ไม่เห็นมีปลาเลยทุกท่าน สักตัวก็ยังไม่เห็นเลย ไหนล่ะปลา ไม่มีสักตัวเลย โอ้มีแล้วหนึ่งตัวทุกท่าน ปลา ได้หนึ่งตัว ผิดหวัง ได้ปลาหนึ่งตัว คอลอเลยทุกท่าน โอ้โห อุตส่าห์ดันด้นลงน้ำ ไม่มีใครลงตรงนี้ นึกว่าจะมีปลา รู้แล้วทำไมไม่มีใครลง ปลามันไม่มีนี่เอง เอ้ย พอ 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 ใส่มองไม่ขึ้นเลย พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไม่ขึ้น ไป เดี๋ยวลงไปเก็บดักกุ้งก่อนนะทุกท่าน